สวัสดีครับ นี่เราจะมาพูดถึงประเด็นร้อนที่กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ นั่นคือกรณีที่ชาวกัมพูชาบางส่วนออกมาแสดงความไม่พอใจและตำหนิประเทศไทยว่าไร้น้ำใจ ไม่ให้ความช่วยเหลือด้านอุทกภัย ทั้งๆ ที่ในอดีตเคยมีเหตุการณ์ที่ชาวกัมพูชาบางกลุ่มเคยเย้ยหยันประเทศไทยเมื่อครั้งประสบภัยน้ำท่วมใหญ่ ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา หลายจังหวัดในกัมพูชาต้องเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมหนัก และได้มีเสียงจากชาวกัมพูชาบางส่วนบนโซเชียลมีเดียที่ออกมาโวยวายและกล่าวหาว่าประเทศไทยไม่ยื่นมือเข้าช่วยเหลือ บางรายถึงกับใช้ถ้อยคำรุนแรงและแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม ประเด็นนี้ได้สร้างความงุนงงและคำถามให้กับชาวไทยจำนวนมาก เพราะย้อนกลับไปในอดีต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ประเทศไทยประสบอุทกภัยครั้งใหญ่ เคยมีรายงานว่าชาวกัมพูชาบางกลุ่มได้ออกมาแสดงท่าทีเย้ยหยันและกล่าวว่าเป็นการสมน้ำหน้าหรือเวรกรรมของสยาม โดยมีการนำภาพน้ำท่วมในประเทศไทยไปเผยแพร่พร้อมข้อความในเชิงลบ สถานการณ์ในครั้งนั้นสร้างความรู้สึกไม่พอใจแก่ชาวไทยไม่น้อย และเมื่อมาถึงวันนี้ที่กัมพูชาประสบภัยน้ำท่วมและเรียกร้องความช่วยเหลือจากไทย จึงทำให้เกิดคำถามถึงท่าทีที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สื่อบางสำนักและชาวเน็ตไทยได้ตั้งข้อสังเกตว่า เหตุใดเมื่อถึงคราวที่ตนเองเดือดร้อน กลับคาดหวังความช่วยเหลือจากประเทศที่เคยเย้ยหยัน ตอนนี้ชาวเน็ตทั้งสองฝั่งได้ตอกกลับกันหนักในโลกออนไลน์ ก็อย่างว่านะครับ เราช่วยเขามาตลอด ตอนนี้เป็นยังไงล่ะครับ แหวงกัดเราเฉยเลย เห็นแบบนี้ใครจะอยากช่วยล่ะครับ ไว้เจอกันใหม่ในข่าวหน้า วันนี้สวัสดีครับ